ทำยังไงให้สินค้าของเราเป็น Best Seller บน Etsy นะคะ Best Seller คืออะไร ก็คือสินค้าที่ขายดี ได้ออเดอร์ประมาณเดือนละ สี่สิบถึงห้าสิบ ออเดอร์ หรือมากกว่านั้นนะคะ บน Etsy เนาะเป็น Best Seller แล้วดียังไง ถ้าเกิดเราเข้าไปดูหน้าเพจของ Etsy เนาะ แค่พิมพ์คำว่าสมมตินะคำว่า custom name ring นะคะ หรือว่าแค่คำว่า name ring เฉยๆ หรือคำว่า ring เฉยๆค่ะ ไอร้านที่มันเป็น best seller มันขึ้นมาหมดเลยอะไม่ว่าจะใช้keyword เป็น long tail keyword หรือว่าเป็นคำกว้างๆ สั้นๆคำว่า ring เฉยๆ ของเขาก็ขึ้นมาในหน้าแรกๆ อันนี้คือข้อดีของการได้เป็น best seller นะคะ คือ Etsy เนี่ยเขาจะจัด rank สินค้าที่เป็น best seller ขึ้นมาอยู่หน้าแรก ๆ เลยอะค่ะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าสินค้าอันนี้ขายดี ถ้าเอามาให้คนดูเนี่ย คนอะจะซื้อแน่นอน ซึ่งเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ นอกจากนี้การที่ได้เป็น best seller จะทำให้สินค้าตัวนี้ขายดีแล้วอะสินค้าตัวอื่นก็จะขายดีไปด้วย เพราะลูกค้าเนี่ยเวลาเขาดูสินค้าที่เป็น best seller เขาก็จะไปดูในร้านค้าว่าร้านเนี้ยมันมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะช็อปสินค้าตัวอื่นนะคะ ถ้าเรามีสินค้าที่เยอะนะคะแล้วน่าสนใจนะคะ ก็จะทำให้สินค้าตัวอื่นขายดีไปด้วยนะคะทำยังไงให้เป็น best seller นะคะ อย่างแรกเลยคือสินค้าต้องโดดเด่นแตกต่าง มีไอเดียที่ไม่ซ้ำกับคนบน Etsy อะค่ะ เช่นบางร้านนะขาย moss wall art เป็นมอสที่เอามาทำเป็นรูปใส่กรอบรูปเพื่อตกแต่งฝาผนังเป็น wall art decor อย่างเงี้ยค่ะ เป็นไอเดียที่แปลกใหม่นะคะ หรือว่าอย่างร้านเนี้ยขายงานถักโครเชต์แต่เป็นรูปอึแต่เป็นอึที่เหมือนกับให้กำลังใจคนน่ะ มันก็ดูน่ารักอะเพราะว่าคนซื้อไปมันก็ขำๆเนาะ แล้วก็มีคำเป็นคำที่เป็น positive vibe คือคำที่ให้กำลังใจด้วย เอาไปวางตั้งตรงไหนมันก็ดูเออน่ารักอะคนก็ซื้อกันนะคะ เพราะว่าไอเดียมันแปลกใหม่แล้วตลกใช่ไหมคะ หรือว่าสินค้าของพี่องุ่นนะเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วอะค่ะเกาะอกขนนกก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่ หรือว่าเป็นเกาะอกโบอย่างเงี้ยโบยักษ์ เป็นอะไรที่คนไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นอะไรที่ไอเดียที่แปลกใหม่แตกต่างจากตลาดบน Etsy ก็เลยทำให้สินค้าของพี่องุ่นนะเป็น best seller ด้วย เพราะบางตัวเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็ขายได้แบบเป็น สิบ ยี่สิบ ออเดอร์เลยนะคะ แต่ว่าเดือนหนึ่งมันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ออเดอร์ค่ะ หรือว่ามากกว่านั้น อย่างที่ สอง สินค้าเป็น niche จริง ๆ ตลาดมีความต้องการสูง คู่แข่งน้อยนะคะ ถ้าเราไปดูอย่างเช่น งานอย่างถักโครเชต์เป็นรูปอึที่ให้กำลังใจคนอันเนี้ยมันก็มีแค่ตอนนั้นที่พี่องุ่นเห็นนะที่ขายดีมากๆ มันก็มีของเขาแค่ร้านเดียวอะค่ะ ซึ่งก็ขายดีมากๆ หรือว่าร้านที่มันเป็นถักโครเชต์แล้วก็เป็นรูปเหมือนคนเลยอะค่ะ ถักสมมติเราผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีชมพูอย่างเงี้ย หรือผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดแบบนี้เขาก็ถักออกมาได้เหมือนคนจริงๆมากๆ ก็ทำให้สินค้าเขาขายดีนะคะ อันที่สามเข้าใจการทำงาน เอส อี โอ บน Etsy นะคะ สินค้าที่เป็น Best Seller ส่วนใหญ่จะใช้ keyword ที่มันตรงกับคำค้นหาที่คนบน Etsy มาหากัน ก็เลยทำให้สินค้าเขาค่ะติด rank แล้วก็ขายดีด้วยนะคะบน Etsy อันที่สี่ก็คือมีความเกี่ยวข้องกันกับสินค้า บางคนนะใส่รายการสินค้าก็ไม่รู้ประเภทของตัวเองค่ะว่าสินค้าของตัวเองเป็นเป็นอยู่ในประเภทไหนอยู่ใน category อะไร อย่างเช่นขายเสื้อยืดก็ไปลงในส่วนของเดรส อย่างที่ห้าใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนดังจากต่างประเทศนะคะ ด้วยความที่พี่หมุนเป็น คนโชคดีมากๆเลย คือมีลูกค้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังมากจากแคนาดาค่ะ เราไม่รู้จักเขาอะค่ะมาขอสปอนเซอร์เพื่อใส่ไปงานโคเชล่านะคะ ตอนนั้นพี่หมุนก็ไม่ได้ให้ เขาก็ซื้อไปใส่ในงานโคเชล่าเนาะ เสร็จแล้วก็ พอเขาใส่ไปปุ๊บ ก็มีแต่คนถามค่ะว่าซื้อจากไหน ซื้อจากไหน ซื้อจากไหน เราก็เลยโอเค คนนี้แหละ ไม่โดนหลอกแน่นอน ก็เริ่มสปอนเซอร์ให้ชุด เดรสสีชมพูจืดขนนกอันนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นโบยักษ์เกาะอกโบยักษ์แบบนี้เขาเอาไปใส่ในงาน New York Fashion Week ก็เลยทำให้สินค้าของพี่หมุนขายดีแบบถล่มทลายมากนะคะ มีก็ทำให้สินค้าหลายตัวค่ะ หลายชิ้นนะคะ เป็น Best Seller นะคะ นอกจากนี้ก็มีพวก ลีโอนี่ที่เอาชุดของพี่หมุนไปใส่นะคะ เกาะอกด้วยไปทำคอนเทนต์ช่วงโควิดนะคะ ก็เลยทำให้สินค้าของพี่หมุนอ่ะ ขายดีนะคะ ออพอ อินฟลูเอนเซอร์ดังๆมาใส่ใช่ไหมก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆท่านอื่นๆมาซื้อไปใส่โดยที่เราไม่รู้จักแล้วเขาก็แท็กให้เพราะว่าเขาน่ารักใจดีกันมากเลยค่ะก็ทำให้สินค้าพี่หมุนขายดีเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเว็บไซต์ ก็เลยให้คนไปช็อปใน Etsy ค่ะเวลาคนอยากจะได้สินค้าเพราะว่าเขา follow มาตาม ไอ จี ใช่ไหมคะแล้วก็มา follow follow เราเนี่ยเราก็เลยให้ลิงก์ร้านค้าบน Etsy ให้เขาไปช็อปอะค่ะก็เลยทำให้สินค้าพี่หมุนเป็น Best Seller นะอันนี้ก็เป็นห้าวิธีนะที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้เอาไป ลอง ทำกันได้นะคะบน Etsy อเมริกานะคะถ้าเกิดใครเปิดร้านอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดใครยังไม่มีร้านค้านะคะก็สามารถมาลงเรียนกับพี่หมุนได้นะพี่หมุนเปิดคอร์สแบบ group coaching นะคะจะเปิดในวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะคะที่สำเพ็งนะ